มาฮะทุกคนวันนี้พามากินกุ้งแม่น้ำไซยักษ์ครับกุ้งแม่น้ำเผานะฮะหัวมันๆฉ่ำๆตัวยักษ์ๆแบบนี้นะครับอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงฮะทุกคนบรรยากาศคือ feel ดีมาก
วันนี้คือกะมาโดบเลยสั่งหอยนางรมมาจัดเต็มมากตัวใหญ่เต็มฝาแบบนี้เลย
มาแบบว่ากะโดบไม่หลับไม่นอนแล้ววันเนี้ย
กินแบบสะใจก็คือต้องเอามันราดไปเลยทุกคน
ต้องราดไปแบบนี้นะฮะกินทั้งเนื้อทั้งมันพร้อมกันแบบนี้เนาะ
ใช่
ทีเด็ดนะฮะนี่ฮะนี่ฮะให้ดูมันซดมันเปล่าๆยังอร่อยอ่ะพี่จริง
นี่
เป็นไง
เอาจริงมันเขาคือไม่คาวเลย
คนละตัวนี้นะเราสั่งมา2ตัวเนาะคนละตัวก็จุกๆกันละเนาะ
คนละตัวคือไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้ว
นี่กล้ามเกิ้มคือเขาแบบเผาแยกมาให้ด้วยนะ
แล้วเขาก็แบบแกะออกมาให้อย่างนี้เลยอะเธอ
กินเลย เป็นไง
หวานมาก
กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ฮะคือฟินมากนี่มันเยิ้มๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปฮะโอ้โห เต็ม10อ่ะพูดเลยไปฮะเต็มคำ หมดด้วย ร้านที่เรามาวันนี้นะครับจะชื่อร้านเอกเขนกฮะทุกคนจะอยู่ติดกับริมแม่น้ำบางปะกงเลยฮะบรรยากาศภายในร้านเขาคือดีมากเราเห็นดังในโซเชียลมากฮะทุกคนดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์มากันเต็มไปหมดเลยฮะ
แล้วจะบอกว่าเขามีล่องเรือชมวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะทุกคนเราเลือกได้เลยว่าจะกินบนฝั่งหรือจะกินบนเรือแนะนำว่าให้จองมาก่อนเนาะ
ใช่ใช่ถ้ากินบนเรือต้องจองมาก่อนนะเขาจะมีเป็นรอบๆเนาะ
ใช่
นี่อันนี้เป็นหอยนางรมนะฮะตัวใหญ่ๆเป่งๆ
ตัวใหญ่จริงไป
<laughs> ไปฮะ ตัวใหญ่ก็คำเดียวหมดอะ <laughs> โดบไปขนาดนี้ไม่ต้องหลับต้องนอน
อันนี้คือตื่นเต้นมากเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยเป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือนะพัทยาหากินไม่ได้เลยอ่ะเธอ
ใช่โอ้โหดูดิตัวใหญ่มากเขาเจาะหัวใช่ไหม
เนี่ย ใช่พี่เขาบอกว่าให้เจาะอย่างนี้เลยเธอ
เวลาเขากิน ลองสิ โอ้ย
แล้วที่เด็ดพี่เขาบอกว่าให้เอาน้ำกุ้งทอดเกลือเนี่ยนะใส่ไปด้วย
เป็นน้ำมันกุ้ง
มันจะฉ่ำ
โอ้โหดูความฉ่ำดีเธอทั้งมันกุ้งทั้งอะไรเนาะ
ๆใช
นี่ฮะและน้ำจิ้มนี้เขาจะเป็นน้ำจิ้มพริกขี้หนูสวนนะเหมือนน้ำจิ้มพริกเกลือไหมเธอเนาะ
่ ใช่เขาจะตำมาแบบไม่ละเอียดมากนะนี่ทั้งพริกขี้หนูทั้งกระเทียมแบบนี้เลย
ราดไปฮะ ดูความฉ่ำดีทุกคนเอ้ยอันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนะครั้งแรกของเราจริงๆเลย
ใช่ ขอทั้งเนื้อทั้งมันแบบนี้เลยเธอ
นี่ชิ้นใหญ่ๆ เป็นไง
เธอ
มันจะหอมมันกุ้งเนาะ
เดี๋ยวพริกขี้หนูแบบนี้ หอมมาก
ใช่อันนี้เขาแบบกล้ามเกิ้มอะไรก็คือเขาถอดทอดมาให้แบบนี้เลยนะฮะอันนี้เราสั่งมา3ตัวนะอันนี้คือทีเด็ดเก็บไว้ให้พี่ด้วยนะน้ำมันอ่ะ ลองมั่งสินี่ราดไปแบบนี้เลยฮะว้าว น่ากินมากคุณพี่ขานี่แบบนั่งแบบชมพระอาทิตย์ตกไปเลย
นี
นี่
่
ว้าว เต็มคำครับแม่ผมลองดูนะครั้งแรกฮะไปฮะ มันจะมีความมันๆนัวๆนะเธอเนาะ กินกับน้ำมันคือดีเลยอ่ะ
ใช่
อร่อยมากอร่อยจริง
ติดใจเลย อันนี้คือร้อนแรงมากเธอเป็นแกงส้มไข่ปลา
โอ้ยดูไฟ ไฟขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน
แล้วให้ดูก่อนไข่ปลาที่นี่โอ้ย
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไข่ปลาที่นี่เขาคือเม็ดใหญ่มากเม็ดใหญ่แบบไม่จกตาเลยอะเธอดู
นี่ให้ดูนะฮะไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะแกงส้มนะฮะโอ้ยใส่เป็นยอดมะพร้าวเนาะแล้วก็ผักกระเฉดเนาะ
ใช่ใช่
นี่มาแบบเต็มๆหม้อแบบนี้นะฮะทุกเม็ดก็คือเป่งๆเต่งๆแบบนี้เลยทุกคนดูดูดูให้ดูโอ้โหนึกว่าลูกบอล
สี่ลูกก็คือเต็มช้อนแล้วอะ
ใช่ให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ครับโอ้ยเต่งๆฮะไปฮะ
ไข่ปลาคือหนุบหนับมากชอบตรงที่เขาแบบไม่ทำสุกเกินไปนะ
ใช่มันจะแบบโบๆเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
สุกเกินไปมันจะแข็งเป็นไตๆเนาะ
น้ำแกงส้มก็คือเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยอะเธอ
นี่ฮะ ไข่ปลานะฮะ
ไข่ปลาคือใหญ่สะใจมาก
สะใจ <laughs> ให้ดูเม็ดใกล้ๆโอ้โหไม่ทันได้ดูเลย <laughs> ให้ดูในหม้อก็ได้เคลียร์ใหม่เคลียร์ใหม่ นี่ฮะอุ้ยข้างใต้คือเยอะเลยเธอ นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นยำปูไข่ดองนะทุกคนไข่เขาคือมาเยิ้มๆแบบนี้เลย
โอ้โหดูฮะทั้งไข่ทั้งเนื้อใสๆเนาะไปฮะลองกินดูสิ
ใช่
ไข่
คือมันจะเป็น feel เหมือนแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาเอามายำอ่ะเธอ
เนาะ
ใช่
ไปฮะ สะใจในกระดองเขาคือมาให้หมดเลยนะ
ใช่แล้วก็ดองคือไข่เยอะมากเราชอบแบบเดือดๆขอราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปอีก แต่จริงๆที่เขายำมาก็คือเผ็ดมากแล้วนะเธอ
นี่ ใช่เผ็ดดีก็ดูพริกดิ <laughs> เธอดูพริกสิคะ <laughs> ในนี้มีแต่พริกนะเนี่ย
เน่เน่เน่ไปดู
ไปฮะ ไปฮะ
อืม
เป็นไงแม่
คือมันจะมีความเค็มๆแล้วก็เผ็ดเปรี้ยวเลยอะ
ใช่ จานหนึ่งคือเหมาคนเดียวเลย <laughs> ชอบนางชอบไข่ปูอ่ะ
ไข่ทะลักมาก
อันนี้จะเป็นผมสั่งมานะฮะกันเชียงปูผัดสตอทุกคนให้ดูสตอเขาก่อน เม็ดขึ้นมาแบบอวบๆเต่งๆใช่ว่ายใหญ่เลยใช่ไหมดูกันเชียงปูพี่เบิ้มเลยจ้ะ
เม็ดใหญ่ครับ
<laughs> เบลเลอร์มากแม่นี่เด็ดผมขอกินสตอเปล่าๆก่อนนะ จริงๆอะชอบมาก ได้ยินเสียงกรอบไหมสตอคือกรุบกรับมาก
<laughs>
อารมณ์เหมือนได้กินทุเรียนอะ หน้าแบบนี้เลย
เขาชอบของเขาแหละ
<laughs> ดู กันเชียงปูฮะ มันจะมีความเผ็ดจากพริกขี้หนูสวนนะทุกคน แล้วมีความมันจากสตอแล้วหวานจากเนื้อปูนะเนื้อปูก้อนใหญ่ๆแบบนี้ โคตรดี พูดเลยว่าโคตรดี
<laughs> เมนูโปรดเลย อันนี้จะเป็นยำสามไข่นะทุกคนไม่ใช่ยำสามไข่ธรรมดานะแต่เป็นยำสามไข่
<laughs> คือไข่เยอะใช่ไหม
เธอดูดิเยอะมากเลยทั้งไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวนะเธอดู
ดูฮะยำกำมะขามมะม่วงเนาะ
ใช่
ไปฮะ
อือหือ
เป็นไงแม่
ชอบมันที่ร้านเนี้ย เขาทำไข่ปลาเรียวเซียวเธอหนุบหนับมากไม่สุกเกินเนี่ยแล้วไข่แมงดา
นี่จะเป็นไข่ปูนะฮะไข่ปูกับไข่แมงดาเนาะ
ใช่ น้ำยำเขาคือเปรี้ยวเผ็ดสะใจมาก
ไข่เต็งๆนะฮะ <laughs> โอ้ย
กับพริกเผ็ด
สำลัก <laughs> ไอ้ไข่แมงดาไอ้ไข่ปลาริวกิวนี่ถ้าหลุดเข้าคอเมื่อกี้นี่ชักเลยนะ
มันใหญ่จริง
เนี่ย
ให้ดูความฉ่ำของปูไข่เขาที่นี่เขาปูไข่คือฉ่ำมาก
ดูไข่ทุกอนูจริงอะเธอเอ้ย กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะไปฮะ ทั้งเนื้อทั้งไข่เนาะ
ใช่
อยากให้ดูไข่นี่ในกระดองคือมีไข่หมดเลยเธอ
แล้วเขาเหมือนแบบว่านึ่งมาสุกกำลังดีอ่ะเธอมันเลยเนื้อมันไม่แห้งเกิน
หยิบ ใช่ ใช่ใช่นี่ฮะโอ้ทั้งเนื้อทั้งไข่นะฮะ
อือหือ
<laughs> ในกระดองนี่คือไข่จัดเต็มมากเธอหยิบให้ดูหน่อยเธอหยิบไข่ในกระดองมาให้ดูหน่อยโอ้โห มาเป็นฝาบ้านเลยทุกคน
แล้วเธออยากให้ดูอันนี้ดูกล้ามก่อน โอ้โห
<laughs> อันนี้ไม่ใช่กล้ามปูแล้วกล้ามคนแล้วใหญ่มาก
ต้องราดน้ำจิ้มไปแบบนี้น้ำจิ้มเขาแซ่บจริง
ดูฮะ ตักไปเป็นยวงเลยแม่ เต็มฝา
ให้ดู อันนี้คือไข่แค่ครึ่งหนึ่ง
<laughs> เต็มช้อนอ่ะ
ไข่ข้นมัน
เนาะ สะใจนี่ฮะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะฮะ เป็นไงแม่
ฟิน
ผมขอลองกินกับข้าวสวยนะไข่ปู ทั้งข้าวทั้งไข่เห็นไหมไปฮะ
มันปะ
มันมาก มันเหมือนที่เลย
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อันนี้อย่างที่เราสั่งมาทุกคนเป็นแกงคั่วปูไข่หน่อไม้ดองมาแบบข้นๆแบบนี้เลยแล้วไฟ
โอ้อันนี้คือข้นจริงนะเธอบอกเลยดูความข้นดิ
นี่ ปูไข่เขาจะใส่มาให้เป็นตัวๆแบบนี้เลยนะให้ดูว่าปูไข่จริงไม่จกตา
<laughs> มาทั้งกระดองในเนื้อกล้ามอะไรก็คืออยู่ข้างใต้แหละ
ใช
นี่่โคตรมาดูโอ้โหเห็นไหมทั้งกล้ามทั้งอะไรเนาะมาแบบไฟเดือดมากเธอ
ใช่ คิ้วหายไปแล้วเนี่ยใครอยากตามมานะร้านเนี้ยชื่อร้านเอกเขนกนะทุกคนเขาจะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 10:30 ถึง 5 ทุ่มนะมาไม่ยากเลยอยู่ตรงข้ามนู่นวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราคืออยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเลยเนาะ
บรรยากาศคือ feel ดีมากมาช่วงเย็นเนาะ
ใช่ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนปูไข่ที่นี่คือเด็ดจริงมีคนเดินพุงกลางพุงหลามมาแล้ว <laughs> ไหนเธอไปเช็คบิลเท่าไหร่
เช็คบิลมาแล้ว อันนี้นะฮะอันนี้ค่าใช้จ่ายที่เราโดนไปวันนี้นะ 8,390 บาทนี่ใครอยากรู้อันไหนนะแคปเอานะราคาประมาณนี้ฮะทุกคน
กล้องไม่โฟกัสขยับหน่อย
<laughs> ประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆเขาจะมีเมนูประมาณ100-200นะแล้วแต่เราเลือกแต่อันนี้เราหนักไปทางซีฟู้ดไงเนาะ
ใช่แต่ซีฟู้ดเขาคือเด็ดจริงเนาะเธอเนาะตัวใหญ่มากไม่ตัวเธอ